ด้านหลังของมหาลัยนาลันทานั้นใหญ่มาก คนไทยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมา ชมด้านหน้าแล้วก็กลับ ไม่ยอมเดินทางมาทางนี้ ถ้าเดินมาด้านหลังที่หลวงพ่อดำ นาลันทาอยู่จะเห็นว่า ใหญ่มากและสูง แสดงว่าคงสร้างมาร่วม ระหว่างก่อสร้างไม่น่าจะหลายร้อยปี คือสร้างซ้อนๆกันไม่ได้สร้างภายใน ชุดเดียวเสร็จ เพราะฉะนั้นมัน ใหญ่โตมากแล้วพระคงอยู่กันหลายชั้น นะเพราะว่าหมื่นรูปเนี่ย เพราะว่าพวกที่มีปัญญา ห้องก็ต้องใหญ่พอสมควร ห้องสมุดรู้สึกจะมี3ห้อง นะ แล้วก็นักศึกษาขนาดหมื่นคน เป็นนักศึกษาระดับมหาลัย มีต้องห้องต้องมีห้องกรรมฐานด้วยอะไรด้วยคิดว่าใหญ่โตมากเพราะที่เห็นบนกองดินเนี่ย ปัจจุบันเห็นเป็นบางส่วนเป็นกองดินจริงๆมันคือซากอิฐที่ถล่มลงมาคงจะหลายชั้น คงจะสูงเท่ากับตึกไม่ต่ำกว่า10ชั้นแน่ๆ เพราะบุคคลที่มีปัญญาสูงสุดในโลกในยุคนั้นอยู่ที่นี่ เรื่องการก่อสร้างขนาดนี้ไม่เหลือขนา ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดอีก สำหรับชาวไทยหรือชาวอินเดีย เขาได้แรงบันดาลใจว่าคนอยากมีปัญญาที่สุดในโลกต้องมาที่นี่ถือเคล็ด อยากมีปัญญาต้องมาที่ มาไหว้หลวงพ่อดำนาลันทามาอธิษฐานจิตที่มหาลัยนาลันทา เรียนไม่เก่งไม่เป็นไร ขอให้มีปัญญาเป็นใช้ได้ เด็กอินเดียเนี่ยจะมาทัศนศึกษาหาความรู้สนุกสนานเพลิดเพลินเลย
बोला भी नहीं राधा के।
<laughs>